สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับก็สวัสดีปีใหม่ที่ก้าวสู่อีกปีหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเรื่องของสิ่งที่พวกเราได้เตรียมการกันมา นานพอสมควรนะครับที่ทำสิ่งนี้ ให้กับพี่น้องคนไทยให้กับเหล่าบรรดาหุ้นส่วน ของเราทุกท่าน นะครับและเราว่าเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะเป็นวิสัยทัศน์ จะเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราจะไปร่วมกัน นะครับ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับประมาณ สี่ถึงห้า เดือนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เริ่มทำรายการ Vihok News ในเรื่องของรายการเกาะติดสถานการณ์มา ก็ได้มีการนำความจริงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง นำเรื่องราวต่างๆนำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆ เรื่องที่ทุกท่านเรียกว่า ไม่เคยพบไม่เคยทราบไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อน นะครับ บางคนติดอยู่ในใจมานานแต่พอนำเสนอสิ่งเหล่านี้แล้วก็อ๋อกันเลยนะครับ ที่ผ่านมาได้ทำเพลงนะครับ เอ็ม วี หรือ Music Video นะครับตั้งแต่การสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับ ทำเพลงกำลังใจ นะครับให้กับพี่น้องคนไทย ที่จะก้าวสู่ยุคแดนศิวิไล นะครับ คราวนี้ พี่คมตะวัน ได้ทำเพลงขึ้นมา เป็นเพลงที่แต่งร้องทำนอง นะฮะดำเนินการเอง นะฮะ ส่วนผมเมียที่กำกับ นะฮะตัดต่อลำดับภาพ นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนไทย ที่คนไทยทิ้งไม่ได้ นะครับ มาเล่า สู่ สายตาของคนทั้งโลกนะครับ คราวนี้เนี่ยต้องเรียนว่าต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมา แล้วก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่าจะนำสิ่งนี้เป็นของขวัญ ให้กับทุกคนในการก้าวสู่ ยุคเมืองศิวิไลจากแดนศิวิไลมาแล้วเราก้าวสู่ยุคเมืองศิวิไล นะครับ ก่อนอื่นที่จะไปชมมิวสิกวิดีโอชุดนี้ ลองไปชมเบื้องหลังกันดูฮะว่าเรื่องเบื้องหลังพี่คมตะวันเขาทำเพลงกันยังไง ไปชมครับ
สวัสดีครับผมคมตะวันนะครับวันนี้มา ทักทายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เพื่อนๆนะครับนักดนตรีที่ ผมเชิญมาร่วมเล่นดนตรีและร้องเพลงเพลงนี้ครับไทยศรีวิไลครับไทยศรีวิไลเป็นเพลงล่าสุดที่ทำออกมาเพื่อให้พี่น้องคนไทยได้ฟังด้วยกันนะครับหลังจากที่ผม ทำเพลง พระเจ้าแผ่นดินไทยในยุคแดนศรีวิไลที่ผ่านไปนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีเพลงพระภูมิพลมหาราชนะซึ่งทำคนเดียวร้องคนเดียวนะครับแต่วันนี้ผมไม่เหงาแล้วเพราะว่าผมเชิญชวนเพื่อนๆนักดนตรีครับ ผู้ที่เคยทั้งอยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเพลงดังๆในประเทศไทยของเรานะฮะเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับ วันนี้ผมมีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อผมพลจุลานนท์ครับ เล่นเบสให้คุณคม ก็ปกติก็ ทำเพลง Loser
เพลงอะไรครับพี่
<laughs>
เดี๋ยวเขาได้ค่า <laughs> ครับก็นะพี่โอนะครับคนจุฬานนท์นะครับ แล้วก็แล้วก็มี คุณเปิ้ลนะฮะคุณเปิ้ลนะ
ค่ะสวัสดีค่ะเปิ้ลมาริสานะคะก็ ยินดีมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับคุณคมตะวันแล้วก็ได้โดยการชักชวนมาแล้วก็ได้ได้มีโอกาสมา ร่วมร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีด้วยกันแล้วก็ได้ถ่ายทอดบทเพลงที่ มีความหมายที่ดีแล้วก็อบอุ่นนะคะให้ทุกคนได้ฟังกัน
วันนี้ก่อนที่พวกเราจะ ได้ฟังเพลงจริงๆจากที่ Mix Down มาแล้วนะครับในห้องสตูดิโอครับก็ ก็จะ เอ่อ เล่าให้ฟังนะครับว่าพวกเราเตรียมงานกันยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการทำงานเป็นทีมนะการร้องเพลงประสานเสียงเนี่ยมันเราก็ต้องแยกรายประสานเสียงแล้วก็ ต้องเอาหัวใจมารวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวนะฮะเพื่อให้งานที่ออกมาเนี่ยมันมีความกลมกลืนแล้วก็มีความสลักสวยเพราะให้คนไทยได้ฟังอย่างมีความสุขนะฮะ ลองฮุกดูไหมพี่ นะ สโลก็ได้
นั่นคือเบื้องหลัง ของเพลงที่ชื่อว่าเมืองศิวิไล ซึ่งเป็น เอ็ม วี นะครับที่ผมนำเพลงมาตัดต่อ มากำกับ คอนเซปต์ แล้วก็ ทำโครงสร้างขึ้นมา ร่วมกัน กับทีมงานร่วมกับพี่คมตะวันนะครับ สร้างสิ่งใหม่ๆเชื่อว่าจะเป็นความฝันความหวังอันสำคัญ ของพี่น้องคนไทย ที่จะก้าวสู่ยุคของเมืองศิวิไลร่วมกัน เราจะผ่านพ้นสิ่งร้ายๆมา สิ่งร้ายๆเราเจอมาตลอดนะครับ คราวนี้ ผมมั่นใจ ว่าเราจะเจอสิ่งดี และสิ่งดีเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ผมหรือทีมงานหรือพี่คมตะวันเป็นคนทำ แต่ท่านผู้ชมจะเป็นคนทำ นะครับ พวกเรามีหน้าที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเดินทางเข้าสู่เมืองศิวิไลแดนศิวิไลร่วมกันเท่านั้นนะครับ ท้ายคลิป ตั้งแต่นี้ไป เราจะมีเพลงของเมืองศิวิไล ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน จะทำให้ผู้ชมเห็นเรื่องราวความเป็นไทย สิ่งที่เป็นไทยสิ่งที่เป็นตัวตนของพวกเรา และที่สำคัญที่สุดคนที่อยู่ต่างประเทศ เห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว คงคิดถึงบ้านไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณ ที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีเสมอมา ท้ายคลิปมาชม เอ็ม วี ตัวเต็มกันครับ ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย